วิดีโอนี้มีการพูดถึงเนื้อเรื่องของ Black Panther Wakanda Forever และก็ภาพยนตร์กับซีรีส์ Marvel เรื่องที่ผ่านๆมานะครับ ฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมยังไม่ได้ดูก็กดข้ามวิดีโอนี้ไปก่อนนะ Black Panther Wakanda Forever เปิดด้วยสถานการณ์ที่ชูรี่กับทีมพยายามจะหาทางช่วยชีวิตทีชาร่าจากอาการป่วยหนักของเขา ทว่าหญิงสาวก็ไม่อาจช่วยพี่ชายเอาไว้ได้ และนั่นทำให้เขาจบชีวิตลงในที่สุด โดยในฉากนี้ก็จะมีการพูดถึงการพยายามสร้างสมุนไพรรูปหัวใจขึ้นมาใหม่ เพราะครั้งหนึ่งอาการบาดเจ็บสาหัสของทีชาร่าก็ได้รับการเยียวยามาแล้วจากสมุนไพรอันนี้จาก Black Panther ภาคแรก เมื่อเขาพ่ายแพ้กับคิวมองเกอร์ในศึกดวลตำแหน่งราชาแห่งวากันดา ในซีนเดียวกันชูรี่ยังมีเอ่ยถึงเทพบาสด้วยนะครับว่าถ้าพระองค์มีตัวตนอยู่จริงก็น่าจะมาช่วยพระเอก แต่ว่าสุดท้ายบาสก็ไม่ได้แสดงอภินิหารเหมือนคอนชูที่ชุบชีวิตอวตารของเขากลับมาได้เรื่อยๆ แล้วตรงนี้ผมมองว่ามันมีคำอธิบายจากประวัติศาสตร์ของ Black Panther คนก่อนๆและจาก Thor Love and Thunder แล้วล่ะครับว่าบาสจะไม่ชุบชีวิตอวตารของเธอ แต่จะให้เป็นไปตามกลไกการเกิดดับตามธรรมชาติเหมือนกับที่มันเกิดขึ้นกับทีชาก้าและก็บรรพบุรุษคนก่อนๆการไม่ช่วยเหลือจากบาสก็น่าจะมีผลกระทบต่อจิตใจและความเชื่อของชูรี่ไม่มากก็น้อยด้วย ปมเกี่ยวกับคนรุ่นใหม่อย่างเธอและความเชื่อกับขนบธรรมเนียมเดิมจึงเป็นเรื่องที่ผลักกันไปมาจนสุดท้าย แม้หญิงสาวจะยอมรับพลังโดยการดื่มน้ำจากสมุนไพรรูปหัวใจ แต่มันก็ไม่ใช่ขั้นตอนพิธีการแบบดั้งเดิมซะทีเดียว ซีนงานศพณตอนเริ่มนั้นให้ feeling เหมือนงานรื่นเริงเพื่ออำลาทีชาร่าเป็นครั้งสุดท้ายครับ มันอาจจะไม่ได้สะท้อนความเสียใจของผู้ร่วมงานโดยรวมตั้งแต่แรก จะมีก็แค่ราชินีรามอนดากับชูรี่เท่านั้นที่แสดงออกถึงความโศกเศร้าชัดที่สุดทว่าเมื่อพิธีการเข้าสู่ขั้นต่อไป เพลงหยุดยานลำเลียงมาหยุดรอบริเวณจุดนัดพบ บรรยากาศก็เปลี่ยนทันทีครับประชาชนทุกคนหยุดนิ่งเพื่อแสดงความเคารพและความอาลัย จุดสังเกตบนโลงศพก็จะมีสัญลักษณ์ Black Panther กับอาวุธที่ทีชาร่าใช้ในงานประลองก่อนรับตำแหน่ง จากนั้นเมื่อโลงตั้งขึ้นรูปสลักมือที่ประกบเข้าหาลำตัวที่สลักเอาไว้บนโลง ก็ให้ความรู้สึกว่าทีชาร่ากำลังทำท่าทางการแสดงความเคารพแบบชาววากันดาจริงๆ แม้ว่าเราจะไม่ได้เห็นใบหน้าของเขาก็ตามครับ แต่ว่าในฐานะคนดูซีนนี้ก็ทำให้เราเชื่อว่ามีราชาทีชาร่าอยู่ในนั้นจริงๆ คิงบาเชนกาถูกพูดถึงด้วยนะครับโอลูโมนบาเชนกาจาก comic ก็คือนักรบแห่งวากันดาที่ถือกำเนิดขึ้นจากเผ่าเสือดำเมื่อ The First Black Panther Mosi ได้ตายจากไป เขาคือคนที่รวบรวมเผ่าต่างๆในวากันดาให้เป็นปึกแผ่นครับ และก็กลายมาเป็นกษัตริย์องค์แรกของอาณาจักรแห่งนี้ตั้งแต่เมื่อ 1 ล้านปีก่อนคริสตกาล การรวมแผ่นดินของคิงบาเชนกาจึงได้รับการถอดแบบมาให้เป็นส่วนหนึ่งของ MCU ด้วยนั่นเองข้อสังเกตต่อมาก็คือโลโก้ Marvel ที่เปลี่ยนสีให้เป็นสีม่วงตัดกับสีดำเพื่อให้เข้ากับสีของ Black Panther ครับ กระทั่งเวลาก็ได้เลยผ่านนับจากงานพิธีศพไปอีก1ปี ปมที่เป็นบ่อกเกิดของปัญหาทั้งหมดในหนังภาคนี้ก็คือการแย่งชิงทรัพยากรสำคัญของวากันดา ในเมื่อไม่มี Black Panther คุ้มกัน ชาติต่างๆจึงเล่นนอกเกม ส่งคนไปบุกแย่งชิงไวเบรเนียมมาครอบครอง แต่ว่าท้ายสุดพวกเขาก็ทำไม่สำเร็จนะครับ เพราะว่าวากันดายังแข็งแกร่งด้วยเทคโนโลยี กับนักรบดอรามิลาเจที่ปกปักรักษาสมบัติของชาติเอาไว้ การประชุมกันระหว่างสหประชาชาติจึงเป็นการตอกย้ำจากราชินีรามอนดานะครับว่าเธอไม่ได้อยากเก็บไวเบรเนียมไว้แค่คนเดียวอยู่แล้วตามเจตจำนงของทีชาร่าเลยครับแต่ว่าสิ่งที่เธอกลัวกลับเป็นอันตรายของคนที่จะเอามันไปใช้มากกว่าซีนนี้ก็เป็นฉากที่ผมชอบฉากหนึ่งจากในเรื่องเลยนะครับเพราะมันทำให้เห็นถึงความมีไหวพริบของรามอนดาแล้วก็ยังสะท้อนความชาญฉลาดเหนือกว่าชาติอื่นๆในโลกด้วย อานิก้ากับโอโคเย่เป็น2ตัวละครหลักที่เข้าประจันบานกับทหารที่ตั้งใจจะบุกเข้ามาแย่งชิงไวเบรเนียมผมพูดถึงอานิก้าหน่อยก็แล้วกันนะครับเพราะว่าวิดีโอวิเคราะห์ตัวอย่างที่เคยทำไปผมไม่ได้พูดถึงเธอมากนักนะครับอานิก้าเป็นขุนศึกแห่งโดรามินาเจที่ได้รับการเคารพนับถือเธอได้รับการคัดเลือกจากทีชาร่าโดยตรงเพื่อให้เธอเป็นคนสอนวิชาการต่อสู้กับโดรามินาเจคนอื่นๆบทบาทของเธอพลิกผันเมื่อเธอได้เจอกับอาโยครับระหว่างที่ฝึกฝนนะครับทั้งคู่ต่างตกหลุมรักกันจากนั้นอานิก้าก็ได้รับภารกิจให้ไปช่วยเหลือกลุ่มผู้หญิงที่ถูกลักพาตัวไปในระหว่างทำภารกิจเธอก็เป็นคนสังหารหัวหน้าเผ่าที่อยู่เบื้องหลังทว่าการกระทำดังกล่าวอยู่นอกเหนือคำสั่งที่เธอได้รับนะครับทำให้ราชินีรามอนดาสั่งจับกุมตัวหญิงสาวจากนั้นในขั้นตอนของการพิจารณาความผิดอานิก้าถูกตัดสินว่าผิดจริงและต้องได้รับโทษประหารเธอถูกพาตัวไปขังนะครับซึ่งในตอนนั้นเองที่อาโยคนรักของเธอตัดสินใจเข้ามาช่วยอานิก้าให้หนีออกจากเมืองหลวงไปพร้อมกับชุดเกราะ Midnight Angel Armor โดยยูนิฟอร์มอันนี้ก็ปรากฏใน Wakanda Forever ด้วยนะครับส่วนอานิก้ากับอาโยใน comic ก็ผันตัวเองมาเป็นกลุ่มศาลเตี้ยที่ยังคงทำหน้าที่ช่วยเหลือประชาชนชาววากันดาแม้จะมีบางช่วงที่พวกเธอไปเข้ากับกลุ่มที่สร้างความวุ่นวายให้กับเมืองจนทำให้ทีชาร่าต้องส่งนักรบมาปราบทว่าในท้ายสุดก็เป็นชูรี่ที่เป็นคนมาเชิญให้ทั้งสองกลับคืนสู่หน่วยรบดอรามิลาเจในภายหลังและก็คืนดีกับทีชาร่าครับอานิก้าในฉบับ MCU จึงมีความเชื่อมโยงกับชูรี่ค่อนข้างเยอะเช่นอาวุธมีดสั้นที่ชูรี่เป็นคนสร้างให้กับอานิก้าโดยเฉพาะ Vibranium Detector เป็นเครื่องมือที่รีรีวิลเลียมสร้างขึ้นมาระหว่างที่เธอกำลังศึกษาเล่าเรียน ไม่ได้คาดหวังว่ามันจะถูกเอาไปใช้ค้นหาไวเบรเนียมจริงๆ กระทั่งเด็กสาวก็เป็นอีกหนึ่งชนวนสงครามระหว่างทาโลคานและวากันดา การปรากฏของ Vibranium Detector ก็ชวนให้คิดต่อนะครับว่าต่อไปเราอาจจะได้เห็นเครื่องมือค้นหาแร่หรือว่าสสารชนิดพิเศษอื่นๆอีกก็เป็นไปได้ เช่น Adamantium Detector หรือว่าสสารที่ช่วยสร้างเครื่องส่งสัญญาณไปยังมิติควอนตัมแบบที่เราได้เห็นในตัวอย่าง Ant-Man ที่มันสามารถส่องแสงออกมาได้ครับเช่นดวงอาทิตย์จำลองที่เนมอร์สร้างมันจากไวเบรเนียมให้กับชาวทาโลคานณใต้สมุทรนั่นเอง Phantom Jellyfish ถูกเอามาใช้ประกอบฉากดำน้ำด้วยนะครับ ซึ่งแมงกะพรุนแฟนทอมนั้นมีอีกชื่อก็คือ Stygiomedusa gigantea จากข้อมูลระบุว่ามันเป็นแมงกะพรุนหายากนะครับ เพราะอาศัยอยู่เขตทะเลลึก ว่ากันว่าตลอด 110 ปีที่ผ่านมามีการรายงานการพบเพียงแค่ 110 ครั้งเท่านั้น ลักษณะเฉพาะของมันก็คือเมื่อกระทบกับแสง เราจะเห็นเป็นสีส้มหรือว่าสีแดงนะครับ Phantom Jellyfish จัดเป็นสัตว์นักล่าเช่นกัน โดยเหยื่อของมันส่วนใหญ่ก็จะเป็นแพลงก์ตอนและก็ปลาขนาดเล็ก ฉะนั้นการหยิบเอาสัตว์น้ำชนิดนี้มาให้เห็นในเรื่องก็เป็นการบ่งบอกถึงความหายากของไวเบรเนียมที่ซ่อนอยู่ใต้มหาสมุทร อีกทั้งแมงกะพรุนยังเป็นไอเดียในการเอาชนะเนมอร์ในตอนท้ายอีกด้วย ในตอนที่ชาวทาโลแคนใช้การประสานเสียงเพื่อสะกดจิตเหยื่อบนเรือให้กระโดดน้ำซีนนี้ก็มีอึ้งได้เบาๆเลยครับเพราะถ้า skill จะโหดขนาดนี้แล้วก็ไม่แปลกว่าทำไมดินแดนของพวกเขาจึงยังไม่ถูกค้นพบทว่านอกจากความโหดผมยังแอบคิดถึงว่ามันอาจจะเป็น Easter egg ไปยังตัวละคร iconic บางคนจากกลุ่ม X-Men ด้วยครับไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ก็ตามเช่นจีนเกรย์หรือว่าชาเซเวียที่สามารถเข้าถึงความคิดของเป้าหมายได้อีกทั้งก็จะสอดคล้องกับตอนที่เนมอร์บอกด้วยครับว่าพวกเขาก็คือ mutant ที่เกิดจากการกินพืชที่ขึ้นจากอุกกาบาตไวเบรเนียมนั่นเอง คุณผู้ชมที่ดูจบแล้วก็น่าจะรู้สึกเหมือนกันนะครับว่าชาวโทโลคานั้นโหดจัดมากๆไม่ต้องให้ถึงระดับเนมอร์ก็ยังโหดแล้วนะครับเพราะแค่ skill ฟื้นฟูบาดแผลก็สู้ด้วยยากแล้วเลยครับซึ่งมนุษย์เราถ้าจะแกร่งได้ก็ต้องเริ่มต้นจากการมีสุขภาพที่ดีด้วยจริงไหมครับฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมกำลังหาเครื่องดื่มเสริมโปรตีนก็ต้องนี่เลย Tofusan โปรตีนพืชอร่อยได้ไม่อ้วน Tofusan นมถั่วเหลืองผลิตจากนมถั่วเหลืองคั้นสดซึ่งจัดเป็นโปรตีนจากพืชดื่มแล้วดีต่อสุขภาพครับแล้วก็ยังเหมาะกับคนที่แพ้นมวัวคนที่ทานเจทานวีแกน Tofusan มีโปรตีนแบบจัดเต็มดื่มได้ทุกวันอีกทั้งยังเป็นน้ำเต้าหู้ที่ไม่ใส่น้ำมันไม่ใส่นมผงทานแล้วไม่อ้วนครับโดยณปัจจุบันทางแบรนด์ก็ออกแบบบรรจุภัณฑ์ที่น่ารักดื่มง่ายพกง่ายแล้วก็ยังมีหลายสูตรให้เลือกทานด้วยครับตั้งแต่รสดั้งเดิมฉลากสีเหลืองน้ำเต้าหู้เข้มข้นมีสารอาหารโปรตีนถึง9กรัม Tofusan สูตรน้ำตาล 2% หวานน้อยดีต่อสุขภาพแบบที่3คือสูตรไม่ใส่น้ำตาลดื่มได้ทุกเวลาเหมาะกับคนไม่ทานหวานลดหุ่นและสุดท้ายก็คือสูตรผสมเม็ดแมงลักที่ใส่เม็ดแมงลักเต็มๆอิ่มอยู่ท้องแคลต่ำช่วยเรื่องการขับถ่าย Tofusan มีอยู่2ขนาดให้คุณผู้ชมได้เลือกนะครับได้แก่ขนาด225 ml ราคา15 บาทแล้วก็320 ml ราคา20 บาทโดยรสดั้งเดิมกับสูตรน้ำตาลต่ำจะมีทั้ง2ขนาดเลยครับส่วนสูตรไม่มีน้ำตาลจะมีขนาด320 ml แล้วก็สูตรผสมเม็ดแมงลักจะมีขนาด225 ml แค่ขนาดเดียว Tofusan หาซื้อทานได้แล้วที่ 7-Eleven ใกล้บ้านอยากสุขภาพดีแบบชาวทาโลคานหรือว่า Black Panther ก็ถาโถมไปลองชิมซื้อติดบ้านไว้ได้นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะกับ Tofusan โปรตีนพืชอร่อยได้ไม่อ้วน ต่อไปว่าด้วยเรื่องของ AI ที่เป็นผู้ช่วยของชูรี่นั้นเธอตั้งชื่อให้กับมันว่ากริโอซึ่งการสร้างบทให้ AI อันนี้ขึ้นมาก็ให้ความรู้สึกที่เข้ามาทดแทนบทบาทระหว่างโทนี่กับ AI ของเขานะครับตั้งแต่จาวิส ฟรายเดย์นอกจากนั้นคนที่มาให้เสียงพากย์กริโอก็คือนักแสดง comedy ที่มีชื่อว่าเทรเวอร์โนอาอีกทั้งซีนที่ราชินีคุยกับลูกสาวเรื่อง AI เธอพูดเชื่อมโยงเกี่ยวกับการที่ AI อาจจะสังหารคนทั้งโลกซึ่งก็จะเป็น Easter egg ไปยังอัลทรอนกับ Terminator อีกด้วยครับ ราชินีราบอนดาชวนให้ชูรี่ไปที่ริมแม่น้ำกับเธอเพื่อเผาชุดที่ใช้รำลึกถึงซีชาร่าครับมันเป็นการแสดงออกถึงการ move on จากคนที่ล่วงลับแล้วก็ดำเนินชีวิตต่อไปแม่ยังเล่าเรื่องการรับรู้ด้วยจิตว่าทีชาร่ายังอยู่เสมอในดินแดนบรรพชนและเธอก็สามารถสัมผัสเขาได้ทว่าชูรี่ก็ตอกย้ำเรื่องความเชื่อในวัฒนธรรมดั้งเดิมของวากันดานะครับเธอไม่ได้เผาชุดแถมยังหาเหตุผลมาลบล้างความเชื่อของแม่ด้วยว่าทั้งหมดที่แม่รู้สึกเป็นเพียงแค่กระบวนการสร้างความคิดการรับรู้ขึ้นมาชดเชยเยียวยาการสูญเสียทีชาร่าเท่านั้นอย่างไรก็ตามนะครับการพูดคุยกลับถูกขัดจังหวะพร้อมกับการปรากฏตัวของเนมอร์ฉบับนี้อยู่กึ่งกลางระหว่างทรราชและราชาผู้เที่ยงธรรมสำหรับผมนะครับคือเขาดีกับประชาชนของตนเองไร้ปราณีกับศัตรูแต่ท่าทีของเขาในบางครั้งก็ให้โอกาสฝั่งตรงข้ามได้เลือกว่าจะเอายังไง ตัวละครคนนี้ผมว่าเป็นโจทย์ยากนะครับเพราะเขามีบริบทเป็น anti-hero ไม่ได้เลวแบบหมดจด แต่ก็ไม่ได้ดีงามจนสุดเบอร์ แล้วก็ไม่ได้หลุดโลกเหมือนเดดพูลด้วย แล้วก็ยังมีแง่มุมดราม่าให้เห็น มีมุกตลกตอนกวนชูรี่เรื่องชุดดำน้ำกับสภาวะ hypothermia ด้วย การมาเจอ 2 ตัวเอกก็เพื่อบอกความต้องการว่าเขาอยากได้ตัวนักวิทยาศาสตร์ที่สร้าง Vibranium Detector การมาบรรจบกันของคนทั้ง 3 ก็เลยดูพอดีเหมือนจับยัดไปหน่อยครับ แล้วก็เครื่องส่งสัญญาณเป็นการเป่าหอยสังก็มีความตะมุตะมินิดนึง โดยปมเกี่ยวกับเรื่องทั้งหมดก็คือการไม่อยากถูกค้นพบโดยชาวโลก เนมอร์จึงต้องการสังหารนักวิทยาศาสตร์คนนั้น เพราะว่าดินแดนของเขาก็เป็นจุดตกของอุกกาบาตไวเบรเนียมเช่นกัน การล่วงรู้ไปถึงชาวโลกคนอื่นๆ ก็น่าจะเป็นสิ่งที่ไม่ปลอดภัย ซึ่งเกี่ยวกับประเด็นนี้ผมเคยทำเนื้อหาเอาไว้ในวิดีโอ Black Panther Wakanda Forever ข้อสังเกต Easter Egg และทฤษฎีในเรื่องตอนที่ 2 นะครับ ที่ทำไปเมื่อต้นเดือนที่แล้ว เผื่อคุณผู้ชมบางท่านที่ยังไม่ได้ชมผมขออนุญาตตัดเอาเรื่องอุกกาบาตและคาบสมุทรยูคาทานมาแปะให้ตามนี้ครับ อ้างอิงจากคุคูคานผู้เป็นเทพแห่งชาวมายาที่ตั้งรกรากอยู่บนคาบสมุทรยูคาทาน เกี่ยวกับประวัติของพื้นที่ตรงนี้นอกจากมันจะเป็นคาบสมุทรขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่ทางตะวันออกเฉียงใต้ของเม็กซิโกแล้ว ที่นี่ยังมีเรื่องราวที่เชื่อมโยงกับเหตุการณ์อุกกาบาตชนโลกด้วยครับ ข้อมูลบอกว่าในช่วงปี 1970 มีการค้นพบหลุมอุกกาบาตในพื้นที่คาบสมุทรยูคาทาน ในระหว่างที่มีการสำรวจหาแหล่งน้ำมันแห่งใหม่ การตรวจสอบทางภูมิศาสตร์ การศึกษาชั้นดิน การพบเจอแร่ซัลเฟอร์ที่มากผิดปกติในบริเวณดังกล่าว และหลักฐานอื่นๆรวมกันก็ทำให้ได้ข้อสรุปว่า พื้นที่ตรงนี้เคยเป็นจุดที่อุกกาบาตขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 10 กิโลเมตรพุ่งชนเมื่อ 66 ล้านปีก่อนก่อเกิดเป็นหลุมอุกกาบาตที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางถึง 180 กิโลเมตร ลึก 20 กิโลเมตร และมันส่งผลทำให้เกิดการสูญพันธุ์ของสิ่งมีชีวิตเป็นวงกว้าง ทีนี้ถ้ามาเวลหยิบเอาบริบทนี้มาใช้ ถ้าคุณผู้ชมยังจำได้ ต้นกำเนิดของไวเบรเนียมก็มาจากอุกกาบาตที่ตกลงสู่โลกด้วยเช่นกัน นั่นเท่ากับว่าพื้นที่ของอาณาจักรทาโลแคนก็จะเป็นตำแหน่งที่ 2 ที่มีอุกกาบาตตกเมื่อสมัยบรรพกาลส่งผลนำไปสู่แหล่งแร่แห่งใหม่ครับ ซึ่งการตีความอาจจะเป็นไปได้ 2 ทิศทาง ตัวเลือกแรกก็คือ ใต้ทะเลดินแดนแห่งทาโลแคนได้กลายเป็นแหล่งของแร่ไวเบรเนียมแหล่งที่ 2 บนโลก เมื่อเนมอร์จากไปรัมบาด้าก็เรียกประชุมเผ่าต่างๆ เพื่อหารือว่าจะจัดการกับเรื่องนี้ยังไง บทสรุปก็คือการตามหาตัวนักวิทยาศาสตร์คนนั้นซึ่งก็คือรีรีวิลเลียม รีรีวิลเลียมใน comic นั้นเกิดและเติบโตที่ชิคาโกนะครับ พ่อของเธอเสียชีวิตด้วยฝีมือของโจรปล้นบ้าน จากนั้นรีรีก็อยู่ร่วมกับแม่และก็พ่อเลี้ยงที่ไม่ได้ดราม่าแบบตัวละครคนอื่นๆนะครับ เพราะว่าพ่อเลี้ยงนั้นดูแลเธอเป็นอย่างดี และเข้าใจความเฉพาะตัวของลูกบุญธรรม รีรีวิลเลียมเป็นเด็กที่ไม่มีเพื่อนนะครับ แต่ว่าในขณะเดียวกันเธอก็เป็นเด็กอัจฉริยะ กระทั่งเธอก็ได้พบกับเพื่อนสนิทอย่างนาตาลีที่คอยเป็นที่ปรึกษา และก็เป็นคนที่ให้กำลังใจเด็กสาวเรื่อยมา จนพวกเธออายุเข้าช่วงวัย 13 ปีครับ ในขณะที่กำลังนั่งเล่นกับเพื่อนและพ่อเลี้ยงในสวน มันเกิดการยิงกันเกิดขึ้นนะครับทำให้พ่อเลี้ยงและก็เพื่อนสนิทจบชีวิตลง รีรีได้รับทุนศึกษาต่อณ MIT ช่วงที่เล่าเรียนเด็กสาวก็เกิดไอเดียจากปมในอดีตว่า ถ้าเธอสามารถสร้างชุด Iron Man Armor ของตนเองขึ้นมาได้ ในวันนั้นเธอก็คงจะปกป้องคนที่รักเอาไว้ได้ครับ เด็กสาวจึงลักลอบเอาชิ้นส่วนต่างๆจากมหาวิทยาลัยกลับมาบ้าน พร้อมกับประกอบร่างชุดเกราะต้นแบบของตนเอง เมื่อสร้าง Iron Armor สำเร็จเธอก็ออกบินไปรอบเมืองจนได้เจอกับผู้ถูกคุมขังที่กำลังหลบหนี เด็กสาวจึงบินไปหยุดรถบรรทุกคันนั้นเอาไว้ แต่ว่ามันก็ทำให้เกราะของเธอเสียหายหนักเช่นกันเมื่อได้ยินเรื่องรีรีวิลเลียมโทนี่สตาร์กจึงเข้ามาคอยดูแลสนับสนุนเด็กสาวครับนั่นทำให้ในช่วงเหตุการณ์ Civil War รีรีวิลเลียมก็เป็นหนึ่งในซูเปอร์ฮีโร่ที่อยู่ฝั่งเดียวกับไอออนแมนจากนั้นมาสิ้นสุดสงครามการตีกันของเหล่าซูเปอร์ฮีโร่โทนี่สตาร์กตกอยู่ในสภาวะโคม่าหลังจากที่ต่อสู้กับกัปตันมาเวลแต่เขาก็อ่านเกมล่วงหน้านะครับโทนี่ได้ส่งต่อเครื่องบันทึกระบบ AI ของเขาไปให้กับเด็กสาวพัฒนาชุดเกราะต่อและ AI โทนี่ก็ยังเป็นคนช่วยคิดชื่อสมญานามไอออนฮาร์ทให้กับเธออีกด้วยครับ รีรีวิลเลียมฉบับ MCU นั้นเข้าเรียน MIT เป็นที่เรียบร้อยแล้วและเธอยังสร้างชุดไอออนแมนรุ่นแรกสำเร็จแล้วด้วยเช่นกันทั้งนี้เราน่าจะได้เห็นประวัติของเธอมากขึ้นในซีรีส์ไอออนฮาร์ทที่มีกำหนดการเข้าฉายในช่วงปลายปี 2023 ครับ แมลงโดรนเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ติดต่อสื่อสารกับเจ้าหน้าที่รอสตอนเห็นครั้งแรกก็ชวนให้คิดถึงแมลงของทีมแอนท์แมนอยู่บ้างเหมือนกันนอกจากนั้นการใช้เครื่องมือสำหรับสื่อสารกับคนภายนอกในลักษณะแบบนี้ก็เคยเกิดขึ้นมาแล้วใน The Falcon and the Winter Soldier เมื่ออาโยใช้ชิ้นส่วนของคิโมโยบีทส่งสัญญาณให้กับบักกี้นั่นเอง iPhone เป็นอุปกรณ์ล้าหลังเป็นคำพูดของโอโคเย่ที่ฟังแล้วก็แอบคิดว่าทีมสร้างอาจจะอยากตั้งใจแซะ Apple ที่ชอบกักเทคโนโลยีหรือเปล่าอันนี้ผมไม่ฟันธงนะครับแต่คุณผู้ชมที่เห็นด้วยหรือว่าคัดค้านก็คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนได้นะ ไอออนฮาร์ทเข้าร่วมกระบวนการหลบหนีการไล่ล่าจากตำรวจมีช่วงหนึ่งที่เธอบินขึ้นไปยิงทำลายเครื่องบินสะกดรอยครับซึ่งการขึ้นไปยังชั้นบรรยากาศสูงที่มีออกซิเจนเบาบางก็ทำให้เด็กสาวหมดสติไปชั่วคราวจากนี้ก็ชวนให้คิดถึงตอนที่ไอออนแมนซ้อมบินใหม่ๆเขาไม่ได้เจอกับสภาวะขาดออกซิเจนครับแต่ว่าได้รับผลกระทบจากอากาศเย็นจนกลายเป็นน้ำแข็งแทนทำให้เครื่องยนต์หยุดทำงานชั่วคราวกับอีกฉากที่ขาดอากาศจริงๆก็คงเป็นตอนใกล้จบอเวนเจอร์ภาคแรกทว่าตอนนั้นโทนี่บินออกไปผ่านประตู portal ออกไปนอกอวกาศจนออกซิเจนหมดแล้วก็ร่วงกลับลงมาก่อนที่ประตูจะปิดในเสี้ยววินาที ฉากที่นาโมรากับอัตทูมาเขาต่อสู้กับโอโคเย่ก็แสดงให้เห็นถึงความโหดหินของทั้งคู่นาโมราเป็นเพื่อนสมัยเด็กของเนมอร์นะครับส่วนอัตทูมาก็เป็นทั้งเพื่อนและคู่ปรับในตอนหลังฉะนั้นการที่ทั้งสองอยู่ก็น่าจะเป็นการปูเนื้อเรื่องเดี่ยวของเนมอร์ในอนาคตก็เป็นไปได้เราอาจจะได้เห็นทั้งเรื่องราวย้อนอดีตที่ละเอียดขึ้นหรือว่าเรื่องราวที่ดำเนินต่อจากตอนจบ Black Panther ภาคที่ 2 ที่นำไปสู่ความขัดแย้งภายในทาโลคานก็เป็นไปได้สูงครับ วาวจะมีบทส่วนใหญ่เกี่ยวพันกับเจ้าหน้าที่รอสและมีเป้าหมายในการควบคุมขุมอำนาจมาให้กับทีมที่เธอกำลังสร้างไวเบรเนียมก็คือหนึ่งในสิ่งที่เธอต้องการและเราเชื่อว่าความพยายามของเธอคงไม่หยุดลงเพียงแค่นี้ ชูรี่กับรีรีวิลเลียมถูกจับตัวไปโดยชาวทาโลคานองค์หญิงได้พบกับเนมอร์ภายใต้สมญานามคุคูคานเขาเล่าประวัติของตัวเองให้ฟังนะครับซึ่งตรงนี้ผมจดไปฟังไปก็อาจจะเก็บไม่ครบนะแต่เท่าที่เข้าใจก็คือต้นกำเนิดของเนมอร์ถูกปรับใหม่ให้คล้ายกับ Black Panther พอสมควรครับในช่วงศตวรรษที่ 16 ปี 1571 เกิดการระบาดของโรค smallpox หรือว่าโรคฝีดาษในภาษาไทย ผู้คนล้มตายจากทั้งโรค ภัยสงคราม และก็ความอดอยาก ผู้นำเผ่าคนหนึ่งได้ค้นพบสมุนไพรวิเศษที่ขึ้นจากอุกกาบาตนอกโลก อุกกาบาตที่นำพาไวเบรเนียมมายังดาวดวงนี้ พวกเขาดื่มน้ำที่สกัดจากพืชเหล่านั้นครับ แล้วมันทำให้พวกเขาตายแล้วเกิดใหม่พร้อมกับความแข็งแกร่งทว่าชาวทาโลคานไม่อาจหายใจบนพื้นดินได้อีกต่อไป ส่งผลทำให้พวกเขาที่ฟื้นกลับมามุ่งหน้าลงสู่ท้องทะเล กลับกันเนมอร์นั้นยังอยู่ในช่วงที่ยังเป็นทารกในครรภ์เขาที่ถือกำเนิดในน้ำจึงเกิดมาพร้อมปีกที่ข้อเท้า ผิวสีปกติเหมือนมนุษย์เมื่ออยู่บนบก มีพละกำลังมหาศาล แล้วก็มีอัตราการเติบโตที่ค่อยเป็นค่อยไปมากกว่ามนุษย์ปกติ ทั้งนี้เขาก็ยืนยันกับชูรี่นะครับว่าพลังเหล่านี้เกิดขึ้นเพราะกระบวนการ mutant ซึ่งก็จะยังคงรักษาตัวตนใน comic เอาไว้ครับพอมาถึงตรงนี้ผมก็เลยคิดว่าถ้าเนมอร์กับชาวบาดาลได้รับพลังแบบนั้นมา ถ้าชาววากันดากินน้ำจากสมุนไพรรูปหัวใจ เราก็น่าจะได้ Black Panther ออกมาอีกมากมายเลยเช่นกันครับอย่างเช่นตอนที่ชูรี่ได้รับพลังรีรีก็ถึงกับถามขึ้นมาว่าเธอขอกินบ้างได้ไหมถ้ากินแล้วจะโหดขึ้นขนาดนี้ แต่ก็นั่นแหละครับท้ายสุดมันก็ขึ้นกับการตีความของผู้สร้างว่าจะให้ Black Panther มีพลังจากการเป็นร่างอวตารของเทพบาสหรือจะให้เป็นผู้มีพลังจากสมุนไพรเช่นชาวทาโลแคนแทน ตอนที่เล่าประวัติเนมอร์ยังพูดเปรียบเทียบตนเองว่าเขาถูกเรียกว่า Son of Satan เด็กชายที่ไร้ซึ่งความรักกลายมาเป็นชื่อเนมอร์ในที่สุด ทั้งนี้ Son of Satan มีระบุเอาไว้ใน comic ด้วยนะครับ ชื่อของเขาก็คือ Daimon Hellstrom ข้อมูลบอกว่ามีเจ้าแห่งนรกจำนวนมากมายที่ปรารถนาจะมีบุตรกับสตรีที่เป็นมนุษย์ กระทั่งปีศาจที่ถูกเรียกว่าซาตานจะแปลงกายมาเป็นมนุษย์ครับ เขาแต่งงานกับหญิงสาวนามว่าวิกตอเรียวินเกต กระทั่งเด็กชายนามว่าไดมอนด์ก็ถือกำเนิดขึ้น โดยพลังของเขาก็จะเป็นสายเวทมนต์ พลังธาตุไฟ พลังจิตด้านต่างๆ ซึ่ง Son of Satan คนนี้ปรากฏตัวครั้งแรกใน comic Ghost Rider Volume ที่ 2 ฉบับที่ 1 ที่วางจำหน่ายในเดือนมิถุนายนปี 1973 การเข้าถึงเมืองหลวงของอาณาจักรทาโลคานก็ไม่ได้เข้าไปง่ายๆนะครับ มันมีเส้นทางเฉพาะ ลักษณะของคลื่นที่ใช้เข้าไปก็คล้ายๆกับ Time Vortex ใน Avengers Endgame เหมือนกัน นอกจากนั้นชาวทาโลคานก็มีวิธีการแสดงความเคารพต่อกันที่มีลักษณะเหมือนกับเปลือกหอยที่เปิดออก ถ้าผมเข้าใจถูกนะ ไม่ก็คล้ายๆกับท่าปล่อยพลังคลื่นเต่า ปล่อยฮาโดเคนอะไรทำนองนั้นครับ ปมปัญหาเมื่อจับชูรี่กับรีรีไปได้ แต่ว่าเนมอร์กลับไม่ได้สนใจเรื่องสังหารรีรีเป็นหลักอีกต่อไปแล้ว เขาเปลี่ยนมาเป็นเป้าหมายในการยึดครองโลกแทน ซึ่งก็ชวนให้เกิดความรู้สึกขัดแย้งอยู่บ้างเหมือนกันครับ แต่ว่าโอเคแหละ มนุษย์เรายังโลเลไปมาได้ เนมอร์ก็คงเปลี่ยนใจไปมาได้เหมือนกัน ในตอนนั้นเองที่ราชินีเป่าหอยสังเพื่อเรียกเนมอร์ไปเจรจา เปิดโอกาสให้นาเคียลอบเข้ามาช่วย2ตัวเอกกลับไปได้ในที่สุด พร้อมทั้งสังหารทหารยามลงด้วยนั่นทำให้เนมอร์เปิดศึกกับวากันดาทันที ฉากต่อสู้ในช่วงที่บุกวากันดานั้นผมค่อนข้างชอบเลยครับ ถ้าเราอยู่ในฝั่งเนมอร์ก็จะฟินมากเพราะพี่แกโคตรเก่ง กระทั่งควีนรามอนดาก็จำเป็นจะต้องสละชีวิตตนเองเพื่อช่วยชีวิตรีรีวิลเลียม สิ่งนี้ก็ทำให้เราได้เห็นความเมตตาและความเด็ดเดี่ยวของเธอ เพราะจริงๆ ถ้าเลือกไม่ช่วยเด็กสาวนะครับ เธอก็อาจจะรอดเช่นกัน ความตายของแม่และการพ่ายแพ้ในศึกแรกก็ทำให้ชูรี่จำเป็นต้อง craft สมุนไพรรูปหัวใจขึ้นมาใหม่ โดยกระบวนการสร้างถ้าผมจดไม่ผิดก็คือเธอใช้องค์ประกอบจากสร้อยข้อมือที่ได้จากทาโลคานกับใช้ DNA ของทีชาร่านะครับ ประเด็นที่ชวนสงสัยก็คือนิมิตที่หญิงสาวได้เห็นกลับกลายเป็นภาพของคิวมองเกอร์ไปซะได้ ซึ่งเรื่องนี้ยังไม่มีเฉลยนะครับว่าเพราะอะไร แต่ก็เหมือนทิ้งปมเอาไว้นะว่ามันมีโอกาสสูงเหมือนกันที่ตัวละครนี้จะกลับมาไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ในขณะเดียวกันมันก็เกิดคำถามขึ้นมาอีกนะครับว่าสรุปแล้ว Ancestor Plane นั้นมีจริง ๆ หรือเปล่า หรือเป็นเพราะสมุนไพรที่สร้างขึ้นมาไม่ได้ match กับต้นตำรับ 100% ก็เลยเกิดผลข้างเคียงแบบนั้น ประเด็นเรื่องนี้ก็ต้องติดตามต่อกันยาวๆครับ บทบาทของเอ็มบาคูตอนหลังก็เด่นมากเช่นกัน ทั้งการที่เขาสุขุมขึ้น แต่ก็ยังติดตลกอยู่บ้าง เขายังรับบทเป็นที่ปรึกษาให้กับราชินีคนใหม่ แล้วก็ยังเป็นตัวแทนไปเข้าร่วมการประลองขึ้นบัลลังก์แทนเธอด้วย ฉากนี้ก็เหมือนเป็นการหวนรำลึกความหลังที่เอ็มบาคูเคยประลองกับทีชาร่านะครับซีนต่อสู้ตัดสินกับเนมอร์ผมจะชอบตอนที่ Midnight Angel 2คนเข้ามาร่วมต่อสู้นะครับเท่ดี แล้วก็คำพูดตอนตัดสินชี้ขาดที่เนมอร์พูดออกมาว่า Imperius Rex คำคำนี้หมายถึง Emperor King ที่หมายถึงพระจักรพรรดิหรือว่าพระจักรพรรดิราชอะไรทำนองนี้ครับ เกี่ยวกับตูแชงลูกของทีชาร่ากับนาเคียในช่วง mid credit ก็เป็นการอุทิศให้กับแชดวิกโบสแมนครับ ส่วนนักแสดงที่มารับบทนี้ผมลืมดูชื่อตอนเครดิตขึ้นนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะ ตอนแรกก็คิดว่าอาจจะเป็นลูกของแชดวิกหรือเปล่า แต่ว่าพอไปเช็คจริงๆ ปรากฏว่านักแสดงท่านนี้ไม่มีลูกครับ อย่างไรก็ตามถ้ามองในแง่ของเนื้อเรื่อง การทิ้งปมเรื่องลูกเอาไว้ผมก็มองว่ามันก็เป็นการเปิดโอกาสให้ในอนาคต เราอาจจะได้เห็นทีชาร่าคนที่ 2 ในจักรวาล MCU อีกนั่นเอง ส่วนใน comic ทีชาร่าก็มีลูกชายชื่อว่าอาซารีทีชาร่าที่จะกลายมาเป็นสมาชิกกลุ่มอเวนเจอร์รุ่นต่อไปครับนอกจากนั้นในฉากเดียวกันตอนที่ชูรี่เอาเสื้อมาเผา ทีมสร้างตั้งใจใส่เสียงลมเข้ามานะครับให้คนดูได้ยินเสียงแบบเดียวกับที่หญิงสาวได้ยิน จากนั้นชูรี่ก็น้ำตาไหลออกมา ซีนนี้น่าจะเป็นฉากสะท้อนคำบอกเล่าของแม่ตอนที่ไปณริมแม่น้ำด้วยกัน ที่แม่บอกว่าเธอมาที่นี่แล้วสัมผัสได้ถึงทีชาร่าครับ ผมว่าณตรงนี้ชูรี่เองก็น่าจะสัมผัสได้ถึงพี่ชายและก็แม่ของเธอเช่นกัน และนี่ก็จะเป็นข้อมูลทั้งหมดของวิดีโอนี้แล้วละครับท้ายสุดถ้าตกหล่นหรือว่าผิดพลาดตรงไหนไปต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะ แล้วก็ฝาก Tofusan เอาไว้อีกรอบหนึ่งด้วยนะครับ Tofusan โปรตีนพืชอร่อยได้ไม่อ้วน หาซื้อได้แล้วที่ 7-Eleven นะครับ เอาละขอบพระคุณสำหรับการติดตามเสมอมา แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า วิดีโอนี้สวัสดีครับ
And I'm excited about us honoring Chad. Yeah, he would want us to just inspire the world.